ต่อไปนี้ก็เป็นสูตรที่อาจารย์ตุ๋ยได้เขียนนะครับเอาไว้เลยมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับตั้งแต่งวด เก้าศูนย์สาม เก้าเก้า นะครับ อ่ามันจะมีสองสูตรที่อาจารย์ตุ๋ยสอนไปแล้วนะครับ สูตรไหนที่มันเดินดีนะครับที่มันไม่หลุดเนาะ อ่าเราก็นำมาใช้นะครับสมาชิกครับบางทีก็ไม่จำเป็นต้องรอชุดสรุปของอาจารย์ตุ๋ยนะ นะบางทีอาจารย์ตุ๋ยก็จับผิดจับพลาดนะครับสูตรบางครั้งมันก็เดินดีนะครับบางสูตรจับวินกันได้จับวินกันเลยนะนะครับบางทีนี่ นะช่วงนี้ <laughs> นะอาจารย์ตุ๋ยจับเลขผิดตลอดเลยช่วงนี้สามงวดแล้วนะครับก็เอา เราจะเลือกสูตรที่ดีที่สุดนำมาสอนให้กับสมาชิกไปครับสมาชิกครับเพื่อไม่เสียเวลามันจะดึกดื่นค่ำคืนกันไป นะครับระบบแสงสีเสียงเป็นยังไงบ้างพิมพ์ขึ้นมาหน่อยแม่ ชัดหรือไม่ชัดพอไปได้ไหม นะครับ รู้สึกว่าในห้องนอนของอาจารย์ตุ๋ยนี้จะอับคลื่นอับแสงเหลือเกินนะครับระบบแสงสีเสียงเป็นยังไงแม่เอ้ยนะครับ โอ้ยขวกบแซบแล้วนะคุณณัฐพลนะครับแซบหลาย นะครับ เดี๋ยวเมื่อหลังนี้อาจารย์ตุ๋ยจะไปปิ้งปลาดุกเด้อนะครับข่างบอเลยนะครับวานแหตกปลา เอาปลามาต้มนะครับแล้วก็ปิ้งปลาดุกเนาะส้มตำว้าอยู่ที่ไหนเบิ้งเด้อแม่เด้อว่าชีวิตการทำสวนเกษตรมันดียังไงนะครับไปฮะสมาชิกครับ สูตรที่หนึ่งวิธีการทำเราใช้หลักแสน นะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหลักแสนคือหนึ่งนำไปบวกหลักสิบบนคือ ศูนย์ ดูดีๆนะแม่เด้อ หรือแสนบวกสิบขอโทษทีนะหรือสิบบวกศูนย์นะหลักแสนบวกหลักสิบหรือหลักสิบบวกหลักศูนย์นะครับหนึ่งบวกศูนย์หรือศูนย์บวกหนึ่งผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับหนึ่งนะครับดูดีเด้อแม่เด้อ เดินหน้าเป็นหนึ่งเก้าครับสูตรทีนี้จะได้หนึ่งสอง จบแล้วครับ ดูดีๆนะสมาชิกอาจารย์ตุ๋ยจะสอนทักษะวิธีการจับเลขการประหยัดงบประมาณในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะครับบางทีคนเนี่ยมันงบประมาณไม่เหมือนกันงบน้อยงบกลางงบมากก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สอง นะครับ สูตรที่สองวิธีการทำนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนบวกหลักสิบนะหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งเดินหน้าไปหนึ่งแต้มจะเป็นหนึ่งสองสูตรนี้ใช้วิธีการเดินหน้าไปหนึ่งเก้า มันจะได้หนึ่งสองจากนั้นสูตรที่สองหลักหน่วยบนคือเลขตัวไหนก็ตาม หน่วยสิบร้อยหลักหน่วยบนเนาะอาจารย์กล่าวว่าหนึ่งหลักหน่วยบนคือเลขตัวไหนก็ตามให้ดึงขึ้นไป อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นะครับสูตรนี้ได้หนึ่งสองแล้ว หลักหน่วยคือเลขตัวไหนก็ตามไม่ดึงขึ้นไปจากนั้นให้บวกสี่ คงที่ผมจะไม่เขียนคำว่าคงที่ดูกันเอานะครับ สามบวกสี่คงที่ทีนี้แหละครับจะเป็นผลลัพธ์ สามบวกสี่คงที่ผลลัพธ์จะเท่ากับเจ็ด สูตรนี้เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วให้เดินหน้าเป็นหนึ่งเก้าเหมือนสูตรที่หนึ่ง เจ็ด แปด สูตรที่จะต้องใช้คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะมันใช้หลักหน่วยคือไปตั้งนะครับมันเป็นสูตร สมาชิกครับ อาจารย์ตุ๋ยจะจับเลขให้ท่านดูเด้อ เราได้หนึ่งสองกับเจ็ดแปดแล้วนะครับเป็นคู่โต๊ดบนแล้วก็จับเลยครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง จะทำให้ดูทีละงวดเลยนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอ่ะเจ็ดสองเขียนไปแล้วเอาเขียนเจ็ดหนึ่งไปแล้วกัน มันต้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะอันนี้มันอาจารย์เขียนผิดก็ หางต่อมาก็เป็นแปดหนึ่งแปดสอง เนี่ยฮะมันจะได้สองหางนะสมาธิครับ ทีเนี้ย บางคนสี่หางบนเนี่ยเนาะมันต้องซื้อหวยมันต้องกลับอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เราทำยังไงให้มันประหยัด ให้มันเหลือเลขแค่หางสองหางอ่ะอาจารย์ตุ๋ยสี่หางยายก็ไม่ไหว เลขสี่หางบนล่างเออบนไปกลับเนี่ยก็ไม่ไม่ไหวแล้วแม่มีงบน้อย คุณสามีคุณภรรยาให้งบมาแค่ร้อยเดียวในแต่ละงวดนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ละแม่เอ้ยแม่นบอ เราไปดูสูตรที่สาม เดินหน้าไปหนึ่งเก้าจะเป็นสี่ห้า นะครับ นะ โอ้ยอาจารย์ตุ๋ยคือเบอร์ว่าวคักแท้หนูก็รอกินข้าวนี่นะหาข้าวหาผัวก็เอิ้นกินข้าวหิวแต่เรานะครับ ฉันก็จะมัวแต่นั่งดูหวยอาจารย์ตุ๋ยเนี่ย นะครับเฝ้าไล่เฝ้าว่าวเฝ้าเฮ็ดให้มันแล้วเนี่ยว่า ไปครับสวัสดีครับ นะครับแต่มันอาจจะมีซ่าแน่ไวแน่เดอเมเด้อไปครับ หลักหน่วยบนของเรางวดนี้คือศูนย์ดึงศูนย์ขึ้นไป นะครับ จากนั้นนะสมาชิกครับให้บวกเพิ่มให้บวกสี่คงที่โทษที ศูนย์บวกสี่คงที่ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสี่เดินหน้าไปหนึ่งเอาละเห็นไหม อาจารย์ตุ๋ยบอกว่าเฮ้ย เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลย สมาชิกครับมันจะคล้ายๆกันเลยก็คือ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ถ้าเกิดกรณีเราจะต้องวิ่งเก้าวิ่งศูนย์ใช่ไหมสูตรนี้ก็เหมือนกันสี่ห้า สี่ห้าชนสี่ห้า เอาอาจารย์ตุ๋ยอย่างนี้เราจะวิ่งตัวไหนดีเราจะลู่ตัวไหนดีระหว่างสี่กับห้างวดที่จะถึงนี้นะวันที่สามสิบเอ็ดนะหวยงวดนี้ออกวันที่สามสิบเอ็ด ทีนี้เรามาดูสูตรสุดท้ายฮะใช้หลักร้อยไปบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง มันก็จะเป็นห้า บวกสองบวกสองสองครั้งเนาะ ห้าบวกสองบวกสอง ห้าบวกสองบวกสองเท่ากับผลลัพธ์บวกเพิ่มไปสองแต้มจะได้เลขสองตัวแม่พิมพ์ขึ้นมา เอาละเว้ย คู่โต๊ดบนเรานะสมาชิก เดี๋ยววันศุกร์วันนี้วันพุธเนาะพรุ่งนี้วันพฤหัสหยุดพักผ่อนสมองหนึ่งวัน นะครับวันพฤหัสพรุ่งนี้แหละอาจารย์ก็จะไปคิดสูตรหวยต่างๆนะครับเพื่อจะไปสอนและสรุปให้สมาชิกในวันศุกร์ที่จะถึงนี้หรืออีกสองวันข้างหน้านี้นะครับ ห้า บวกสองเท่ากับเจ็ดแล้วไปบวกสองนะครับก็เป็นเก้าบวกเพิ่มไปสองแต้มจะเป็นเก้าหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดกรณีอย่างนี้เราควรทำยังไง สี่กับห้าเนี่ยมันจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวทีเนี้ยเรามาทำสูตรที่สามมันไม่มีตัวชนไม่เหมือนงวดนี้ไงงวดนี้มันได้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์มาทำงวด อ่าสูตรที่สามได้แปดศูนย์อ้าวมันชนตองศูนย์อย่างนี้ต้องวิ่งต้องลูดเนาะ แต่ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้อาจารย์สี่ห้า สี่ห้าชนสี่ห้าอย่างน้อยประมาณหนึ่งตัวแล้วเราจะรู้ไหมสี่กับห้าตัวไหนจะมา เพราะฉะนั้นมันไม่ชนกันสมาชิกก็จับวินไปคู่โต๊ดบนคือ สี่เก้าสี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าหนึ่ง แค่นี้เองครับคู่โต๊ดบนขอให้สมาชิกรวยรวยรวยนะครับ นะครับวันที่สามสิบเอ็ด ทับเจ็ด ทับหกหกนะครับ แค่นี้เอง เราได้สี่เก้าสี่หนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งคู่โต๊ดบนแล้วเนาะ ผมเน้นให้สมาชิกไปเล่นเป็นคู่โต๊ดบนนะนะครับ นะครับทีนี้เอ้า วันศุกร์อีกสองวันที่จะถึง เราจะหาเลขวิ่งบนตัวเดียวมาเสียบ เสียบเข้าไปเลยปั๊บ เสียบเข้าสี่เก้าเสียบเข้าสี่หนึ่งเสียบเข้าห้าเก้าเสียบเสียบเข้าห้าหนึ่งสี่หาง นะครับเลขวิ่งตัวเดียววันศุกร์ใครไม่เข้ามารับชมในวัน ศุกร์ที่จะถึงนี้อีกสองวันถือว่าท่านพลาดท่านจะไม่ได้สามตัวตรงนะแม่นะ เพราะฉะนั้นคู่โต๊ดบน เล่นเป็นไหมเอาถามจริงมีคนเล่น อะไรนะนามสกุลอาจารย์อยู่แถวบ้านก็มีจ้ะ เน็ตเริ่มไม่ดีแล้วเน็ตเริ่มไม่ดีนะครับเน็ตเริ่มไม่ดี คู่โต๊ดบนสมาชิกเข้าใจไหมว่าเล่นเป็นป่ะ แถวบ้านสมาชิกมีคน เจ้าเขารับไหมคู่โต๊ดบนเขาเรียกคู่โต๊ดบน นะครับ มีไหมเล่นเป็นหรือเปล่า บางคนเข้าใจผิดอะคิดว่าเป็นสองตัวบนนะ เป็นสองตัวบนหรือคู่โต๊ดบนก็ได้แต่ราคามันจะไม่เหมือนกันเนาะถ้าเป็นสองตัวบนนี่มันก็จะราคาดีกว่านะครับแต่อาจารย์ตุ๋ยเน้นให้พวกเราเล่นเป็นคู่โต๊ดบนนะครับคู่โต๊ดบนไว้ก่อน นะครับหรือใครจะวัดสองตัวบนก็แล้วแต่ท่านแล้วกันแต่อาจารย์ตุ๋ยจะเล่นเป็นคู่โต๊ดบนนะครับ อ่าคู่โต๊ดบนของเราในงวดวันที่สามสิบเอ็ดทับเจ็ดหกหกหรืออีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับ จะได้สี่เก้า สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าหนึ่ง วันศุกร์เราจะมาไลฟ์สดเลขวิ่งตัวเดียวเอามาเสียบสี่หางเลขสี่หางงวดนี้บนสรุปล่างอาจารย์ตุ๋ยสรุปให้แล้วนะครับส่วนบนอาจารย์ตุ๋ยจะไปสรุปในวันศุกร์ที่จะถึงนี้อีกสองวันข้างหน้า ก็กราบขอบพระคุณสมาชิกที่ติดตามรับชมอาจารย์ตุ๋ยแคปข้อมูลกันไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ตุ๋ยเป็นกำลังใจให้ผู้ชายคนนี้คนเดิมนะแม่เนาะนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้มีเงินใช้หนี้ใช้สินมีเงินส่งบ้านส่งรถส่งให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานให้ลุงป้านะอาเรามีกับคงกับข้าวกินนะแม่นะสุดท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆคนนะที่ติดตามรับชมอาจารย์ตุ๋ยมาด้วยดีเสมอมาเป็นกำลังใจให้อาจารย์ตุ๋ยโดยตลอดแล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์อีกสองวันข้างหน้าสวัสดีครับ